เฮงกันทั้งหมู่บ้านงวดที่แล้ว งวดนี้สองตัวสามตัวมาครบคอหวยแห่ขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนเก้าต้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านร่วมครึ่งร้อยนะคะ แห่ดูร่างทรง ขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนยักษ์เก้าต้นนะคะ งวดที่แล้วนี่ออกตรงเป๊ะรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการขอเลขขอโชคนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะคะ แห่ไปดูร่างทรงนะคะ ที่วัดอัมพวันวนารามนะคะ หรือวัดบ้านทุ่งราม ตำบลผักไหม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีการทำพิธีขอโชคจากแม่ตะเคียนเก้าต้นนะคะ ที่ชาวบ้านช่วยกันนำขึ้นมาจากฝายลำน้ำทับทันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เนื่องจากมีชาวบ้านถูกหวยนี่งวดที่แล้ว สามเก้าห้า แล้วก็เลขท้ายสองตัวคือหนึ่งห้า เป๊ะๆเลยนะคะ จำนวนมากเลยนะคะ จนสร้างความฮือฮาในพื้นที่นะคะ เลยมี การทำพิธีขอโชคลาภอีกครั้งนะคะ นายสุรพจน์แซ่ตั้งอายุ หกสิบสอง ปีนะคะ หนึ่งในคอหวยกล่าวว่าหลังจากทราบเรื่องราวแปลกๆก็ได้นำอาจารย์หรือเกจิที่มีชื่อเสียงจากจังหวัดศรีสะเกษมาทำพิธีเข้าร่างทรงเพื่อที่จะขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ แบบเงียบๆจนกระทั่งงวดที่ผ่านมานะคะ คือ ถูก ตรงๆเลยนะคะ สามเก้าห้า แล้วก็เลขหนึ่งห้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ โดยการถูกก็ถูกพอหอมปากของพออย่างที่เขาว่านะคะ เขาบอกว่าพอได้ซื้ออาหารการกินเลี้ยงครอบครัวในยุคสถานการณ์ไวรัสโควิดกำลังระบาดอย่างนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากบรรดาคอหวย พากันทราบข่าวนะคะ ก็ว่าจะมีเกจิอาจารย์ชื่อดังเดินทางมาเข้า ทำพิธีเข้าทรงที่วัดนะคะ เพื่อที่จะขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนเก้าต้นเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ ที่ผ่านมาคือเมื่อคืนวานนี้นะคะ บรรดาคอหวยก็เลยเดินทางมาร่วมพิธีนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ การทำพิธีดังกล่าวนะคะ ร่างทรงนะคะ ที่ประกอบพิธีได้ ตัวเลขสามตัวตรงๆ นั่นก็คือเลขสามสี่สามนะคะ แล้วก็สี่สองนะคะ ทำเอาบรรดาคอหวยที่มานั่งเฝ้า ลุ้นแล้วก็โล่งอกโล่งใจดีใจด้วยนะคะ เมื่อไล่เลขเด็ดแล้วนะคะ บรรดาคอหวยก็ พุ่งเป้าไปที่แผงลอตเตอรี่เลยนะคะ เพื่อหาเลขดังกล่าวนะคะ คือ สามสี่สามแล้วก็สี่สองนะคะ แต่ขณะที่กำลังเพ่งหาตัวเลขดังกล่าวอยู่นั้นนะคะ ปรากฏว่าแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ ดันทำลอตเตอรี่หนึ่งชุดสองใบนะคะ หล่นลงมานะคะ เลขท้ายสามตัวคือสามห้าห้านะคะทำเอาบรรดาชาวบ้าน หรือบรรดาคอหวยนี่ก็ฮือฮากันเลยนะคะ เพราะว่าเลขมัน คล้ายๆกันนะคะสามสี่สามแต่ว่าเลขที่หล่นคือสามห้าห้านะคะ มีเลขสามนำหน้านะคะ ชาวบ้านก็เลยฮือฮานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศการขอโชคจากแม่ตะเคียนนะคะ สามตัวสองตัวมาครบเลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ